สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel หลังบ้านชากาแฟค่ะ วันนี้วิมีเมนูเครื่องดื่มสร้างอาชีพสร้างรายได้ มาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้วิจะพาเพื่อนๆทำเมนูสตรอเบอรี่ปั่นนมสด และสตรอเบอรี่เย็นค่ะ ก่อนจะไปรับชมวิธีทำวิฝากเพื่อนๆ กดติดตาม YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้วิด้วยนะคะ ไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ มาดูวัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้กันเลยค่ะ นมผง Dairy Rich ค่ะ นมผงเต็มมันเนย ตัวนี้จะเป็นหัวนมผงแท้ สามารถทำเบเกอรี่ได้ทำเครื่องดื่มได้นะคะ แล้วบรรจุอยู่ที่ 1 กิโลกรัม และ 1 กิโลกรัมสามารถทำนมสดได้ถึง 7 ลิตรเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาและสีสันของนมสดกันเลยค่ะ สีสวยหอมกลิ่นนมมาก มาดูส่วนผสมตัวต่อมากันเลยค่ะ ต่อมานี่เลยค่ะ นมข้นจืดค่ะ และตามด้วยนมข้นหวานค่ะ เพื่อนๆสะดวกยี่ห้อไหนใช้ได้เลยนะคะ นมข้นหวานค่ะ แล้วตามด้วยนี่เลยค่ะ ลองบีชไซรัปกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ วันนี้เราจะทำนมสดสตรอเบอรี่เนาะ และก็น้ำร้อนเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้วิจะแบ่งปันเพื่อนๆสูตรแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ มาลงมือทำสตรอเบอรี่นมสดเย็นกันก่อนเลยนะคะ สำหรับเมนูนมสดสตรอเบอรี่เย็นวิจะใช้น้ำร้อนอยู่ที่ 100 ml ค่ะ และตามด้วยนมผงแดรี่ริสค่ะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ และตามด้วยนมข้นหวาน 30 ml ค่ะ ค่ะ และตามด้วยนมข้นจืด 30 ml เช่นกันค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ และตามด้วยลองบีชไซรัปสตรอเบอรี่ 40 ml ค่ะ ความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ที่ตัวไซรัปตัวนี้ได้เลยนะคะ หวานน้อยหวานมากปรับได้ตามชอบกันเลยค่ะ หลังจากใส่ส่วนผสมครบแล้วนะคะ เรามาปั่นกันเลยค่ะ วิจะใช้ก้านตีฟองนมคนส่วนผสมนะคะเพื่อนๆ สีสันสวยงามกลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน คนส่วนผสมก่อนเทลงแก้วนิดนึงนะคะ เพื่อป้องกันการนอนก้นของเครื่องดื่มค่ะ เทนมสดสตรอเบอรี่เราลงแก้ว 22 ออนซ์กันไปเลยค่ะ และวิจะ top ด้านบนด้วยฟองนมค่ะ top ด้วยฟองนมนุ่มๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับเครื่องดื่มของเรานั่นเองค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟพร้อมขายกันได้แล้วค่ะ ได้แล้วนะคะสำหรับเมนูนมสดสตรอเบอรี่เย็นค่ะเพื่อนๆก็ชงกันง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เราไปต่อกันที่เมนูนมสดสตรอเบอรี่ปั่นกันเลยค่ะ สำหรับนมสดสตรอเบอรี่ปั่นวิจะใช้น้ำร้อนอยู่ที่ 120 ml ค่ะ และตามด้วยนมผงแดรี่ริสค่ะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อนๆลองสังเกตผงนมดูนะคะ เขาจะละลายได้ทันทีเลยค่ะ ใส่นมข้นหวานที่ 45 ml ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วตามด้วยนมข้นจืดค่ะ 45 ml เช่นกันค่ะ
시간이 길었었나 봐.
ตามด้วยลองบีชสตรอเบอรี่ 45 ml ค่ะ ความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ที่ตัวไซรัปลองบีชสตรอเบอรี่กันได้เลยค่ะ หวานน้อยหวานมากปรับได้ตามชอบเลยค่ะ คนส่วนผสมให้พอเข้ากันค่ะ
좀 더 빨리 널
เทนมสดสตรอเบอรี่ลงโถปั่นกันได้เลยค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이
หลังจากนี้เราไปเติมน้ำแข็งเต็มแก้ว 22 ออนซ์กับอีกครึ่งแก้วได้เลยค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปในโถปั่นกันเลยค่ะ หลังจากนี้เราก็นำส่วนผสมของเราไปปั่นให้ละเอียดให้เข้ากันดีค่ะ มาแล้วจ้า เดี๋ยววิไปเทใส่แก้วเลยนะคะ ทำกันง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับเมนูนมสดสตรอเบอรี่ปั่นสูตรลดต้นทุนของเราค่ะณเศรษฐกิจแบบนี้อะไรที่ save ต้นทุนได้เราก็ save กันไปเลยนะคะเพื่อนๆ สูตรน้ำทำเงินได้ที่บ้านเพื่อนๆไปทำกินทำขายกันได้เลยนะคะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ ได้แล้วจ้าสำหรับเมนูปั่นนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับเมนูนมสดสตรอเบอรี่เย็นและเมนูนมสดสตรอเบอรี่ปั่นค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆเราไปชิมกันเลยค่ะมาชิมเมนูปั่นกันก่อนเลยค่ะ อร่อยนะคะเพื่อนๆเหมือนกินไอศครีมเลยค่ะหอมกลิ่นสตรอเบอรี่หอมนมสดมากเลยค่ะ มาต่อกันที่เมนูชงกันเลยค่ะ รสชาติละมุนหอมนุ่มๆค่ะเพื่อนๆกลมกล่อมลงตัวเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้วิหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยค่ะวิฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟและเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้านฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้วิด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ